โย่สวัสดีครับวัยรุ่นก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ SAMP นะห่างหายไปนานเลยพอดีไม่ว่างนะครับติดเรียน ก็วันนี้จะมาสอนการเปลี่ยนจุดเกิดนะขั้นแรกก็ให้หาจุดที่เราต้องการนะ เอาเป็นว่าผมจะเอาแถวนี้แล้วกันนี่เนาะโอเคถึงแล้วเนาะมือใหม่นะครับใครไม่ใช่มือใหม่ก็ข้ามไปเถอะ ก็ทับ save นะครับ S A V E นะครับนี่ก็จะขึ้นข้อความ save จุดอะไรสักอย่างเนี่ยโอเคครับพอตะกี้เราได้ทำการเซฟพิกัดในเกมมาแล้วใช่ไหมพิกัดจุดที่เราจะเอาอะมาเปลี่ยนเป็นจุดเกิดนะ ก็เปิด Script ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไปที่ Ctrl F นะครับ ก็ไปที่ Set Player Port นะครับ บาง Script มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อ Script เปล่าโง่ๆไม่มีฐานข้อมูลนะครับ เป็น Script ที เอ็กซ์ ที อ่ะ แบบ Script เก่าเลยอะ แบบของฟรีเงี้ยนะน้อง โอเค ก็ Set Player Port นะครับ นี่ก็จะเจอพิกัดไอ้ตัวเลขเนี่ย เนี่ย อธิบายก่อน อ่ะ บอกแถมไปเลย ไอ้คำว่า set player port เนี่ย คือจุดจุดนั้นอ่ะ จะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ย ก็จำกันด้วยนะ มือใหม่เดี๋ยวเอาไปใช้ โอเค เนี่ย เราก็ต้องมาเปลี่ยนพิกัดตรงนี้นะครับ ก็ ไปที่ ไฟล์ ในคอมของเราเลยนะครับ ก็ document แล้วก็ไปที่ gtasan แล้วก็ไปที่เอ่อ ไหนวะ samp save position นี่นะครับ เราก็ได้พิกัดมาแล้วนะครับ อันนี้คือ skin นะ อันนี้คือแกน เนี่ย ดูตามนี้เลย ตามไอ้ เครื่องหมายอะอะไรมันเรียกอะไรวะ เออช่างมันเถอะนะครับ นี่สองตัวนี้ก็จะเป็นแกน x y z นะเราก็กด กับสามสามตัวนี้มา y z โอเคได้ละ ก็มาที่ Script เลยนะครับ ก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะ ปึ๊บ วาง อันนี้คือ การการหั่นของตัวละครอ่ะ จะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะ ใคร ไม่ซีเรียส แต่ผมเอาอะเอาไปงั้นละอ่ะ เปลี่ยน ก็มา วาง ให้นี้ครับ ปึ้ง โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็เข้าเซิร์ฟได้เลย